คิดซะว่าออกกำลังกายค่ะ พี่ๆอย่าลืมเก็บกดแต้มให้หนูด้วยนะ กดเป็นกำลังใจให้น้องพันธุ์ด้วยนะคะพี่
Fix.
ๆจะสงสารใครดีก่อนเนี่ย
เพื่อนเธอเต้นเร็วเกินอ่ะ
เพื่อนเธอเต้นเร็วเกิน <laughs> ก็เขาเอวดีอ่ะ ก็เพื่อนเขาเอวดีอ่ะ พี่ๆ50แต้มค่ะ พี่ขอบคุณค่ะพี่วง
เหนื่อยอ่ะแป๊บนึงเหนื่อย แก่แล้วอ่ะ
الحمد لله سياد، والله بخير. أنا نسيت ذكرتك بالخير سياد.
บอกกาย่าลุกขึ้นเต้นด้วยอีกคนหนึ่งดีไหม กาย่า
สรุป สรุป TikTok แจกใบสั่ง
Do you want dancing?
No, I
เธอเราเหนื่อยแล้วอ่ะ
พอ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 น้องพันพอเถอะ
หนูโดนบังคับนะคะหนูโดนบังคับ
พี่วง นี่ขนาดโดนบังคับนะคะ พี่วง
หนูเริ่มร้อนแล้วอะ
ผมเห็นพี่นิกิให้ประวานผมขนาดนี้ผมก็ต้องยอม
พี่วงฝั่งนู้นได้ปลาวานอ่ะ
لا لا سيادة يوم منسحب على فكرة.
ขอบคุณพี่นิกินะครับที่ส่งประวานให้
ฝั่งนี้ต้องได้ปลาทองแล้วนะ ขอบคุณค่ะพี่วง
เต้นขนาดนี้ให้ปลาทองเถอะค่ะ
เขาบอกว่าเอาปลาทูไปก่อนได้ไหม
พี่วงน้องพันบอกเต้นขนาดนี้ให้ปลาทองเถอะค่ะ
เพื่อนเธอเอลดีนะเพื่อนเธอแบบเต้นเก่ง
ลูกศิษย์เราปั้นมาเองกับมือ
อ๋ออ๋อใช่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 
เออต้อง
ก็อีกรอบนึงไม่อีกรอบนึงไม่ได้เหรอเธอยอมรอสักรอบนึงไม่ได้เลยเหรอ
อยู่ให้โอลาฟเต้นเลย ถ้าคุณโอลาฟแพ้อะคุณโอลาฟเต้นเพลงอะไรดี
ไม่
ยังไงดีอะ
ยายแหลม
ไม่ถ้าโ
ยายแหลม
อลาฟชนะโอลาฟจะเต้นถ้าโอลาฟแพ้โอลาฟไม่เต้น
ไม่ถ้าโอลาฟแพ้โอลาฟต้องเต้นยายแหลม
ถ้านิกแพ้นิกเต้นจบไม่มีคนส่งให้เราเลยเราจะชนะกี่โมง
ก็เท่ากันเนี่ย26เนี่ยโอลาฟเต้น ถ้าโอลาฟ แพ้ยายแหลมนะ
ไม่มีใครส่งให้เราเลย
นี่ไง26แต้มเนี่ย
เขากดไลค์เขาไม่ได้กดเขาไม่ได้ส่งเรา
ยายแหลมยายแหลมห้ามโกง
แบตจะหมดแล้วเราต้องรีบกลับบ้าน
ดิว ดิว ดิวไหม
แบตเราเหลืออยู่2%
ดิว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 
แกล้งแบตหมดเลย
แพ้ชนะก็ให้เต้นเลยค่ะ
แกล้งแบตหมด
คุณนิกกี้บอกว่าแพ้ชนะก็ให้เต้นเลยค่ะ
เต้นคู่จบ
อ่ะเดี๋ยวส่งตัวแทนไปยายแหลมเจอแน่คุณโอลาฟตัวแทนเราเต้นเก่งกว่าคุณโอลาฟเยอะ
ไม่จริงนะคะ
เราจะส่งตัวแทนไป ที่พร้อม พี่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วง
ขอบคุณค่ะพี่วง
ไอ้ยะไอ้ยะ
เนี่ยเราไม่ได้ลงไลฟ์เลยเนี่ยเพราะเธอเนี่ย ต้องมาชาร์จแบตเนี่ยเราต้องมาชาร์จแบตแบตหมด
เธอจะมีคู่เต้นนะวันนี้เราจะส่งคู่เต้นตัวแทนของเราไปให้
พี่นิกกี้มีคนจะแกล้งโอลาฟอ่ะ
ปรึกษากันก่อนค่ะ
ให้วิวสวายหรือยายแหลมให้เลือก
แล้วทำไมเธอต้องให้เราเลือกเราเลือกของเราเองได้
แล้วเธอจะเลือกเพลงอะไร
Baby Shark
อุ้ยเด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยเขาไม่พี่วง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 
โอ้
พี่วง
พี่นิกกี้
แกล้งปะเนี่ย
พี่นิกกี้
แต่พี่นิกกี้บอกว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ต้องเต้นคู่
พี่นิกกี้
อีกรอบหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เธอเต้น
เต้นคู่พี่นิกกี้เป็นคนเข้ามาพิมพ์ว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ต้องเต้นคู่
ไม่อยู่ในข้อตกลงเธออย่ามาบิดผิว
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้เธอต้องเต้นก่อนถ้าเธอจะแข่งกับเราอีกรอบหนึ่งเธอก็ขอใหม่
ไปไป สู้ลูก
หนู หนู
<laughs> สู้สู้สู้ไอติมพรุ่ง้นี้
พี่นิกกี ขอบคุณครับ
เร็วสู้สู้
อ๋อพี่นิกกี้เขาบอกว่าให้เต้นคู่โอเคพอรักทำเพื่อพี่นิกกี้
เอาเอา
มันไป
เอา เอาไอ้นี่ดีกว่า
เอาเพลงอะไร
เธอ เราขอไปหยิบขาตั้งโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้จะทำอะไรก็ทำ
อุ้ยแรงมากเลยเหมือนด่าเลย พี่นิกกี้พี่นิกกี้น่ารักจังเลยอ่ะเนี่ยพี่นิกกี้มาทำตัวน่ารักแบบนี้แล้วผมจะอยู่ยังไงถ้าพี่นิกกี้ไม่อยู่ในอนาคต โอไม่ต้องเลยงอนโอแล้วโอจะมาให้เราเต้น
ต้องมีเกมด้วยนะ
โอเค
รู้
โอแล้วขอดู MV แป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งลง น้องพันรีบอ่ะพี่วงน้องพันรีบอ่ะเขายังไม่ลุกขึ้นเต้นเลยน้องพันรีบอ่ะ เขายังไม่ลุกขึ้นเต้นเลยน้องพันรีบอ่ะ
หนูไม่ได้อยากเต้นนะคะหนูโดนบังคับ
นี่ขนาดโดนบังคับนะ เพลงยังไม่มาเลยไปแล้ว
งั้นเราเต้นตามเพื่อนเธอนะเราเต้นตามเพื่อนเธอนะ
ได้ได้ได้
โอเค
น้องพันเต้นให้อุบาทให้เขาเต้นตามเลย
โอเค
แค่นี้ก็